ตอนนี้ถ้าเราอยากให้มันสนุกขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เราอยากให้ปูของเราเนี่ย ทุกครั้งเนี่ยที่เวลามันเดินไปชนกับตัว ตัวละครของเราเนี่ยครับให้เลือดตัวละครของเราลดนะครับ หรือให้ทำการโจมตีตัวละคร ของเรานะครับ เราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ เราก็กลับมาที่ซีนของปูเนาะ เราวิเคราะห์ซีนกันก่อนนะครับ ซีนของปูตอนนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เอ๊ะ ผมกดอะไรเอ่ย ซีนของปูตอนนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มี crab ที่เป็นแอนิเมชันเนาะ เช็คชนก็คือตัว body มันนะครับ แล้วก็มีจับเวลาเนาะให้เปลี่ยนอิริยาบถให้สู่การเดินทางนะครับ แล้วก็มีตัว Ray L Ray R เพื่อใช้ในการเช็คพื้นที่อยู่ด้านล่าง นะครับ คราวนี้ผมจะเพิ่มอีกอันหนึ่งเพื่อทำเป็นพื้นที่นะครับ เพื่อเพิ่มเป็น area นะครับ คือถ้าตัวละครผมมาทับกับตัวละครตัวนี้ครับ แล้วให้เกิดการโจมตี หรือเป็นการทำลดเลือดให้กับตัว player นะครับ อย่างเดี๋ยวผม run ให้ดูก่อนเนาะ ว่าตอนนี้ตอนที่ เราทำตอนนี้ผลเป็นยังไงให้ดูตรงนี้นะครับ เราเดินชนกับปูนะครับ เดินชนกับปูอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นว่าตัว collision เนี่ย มันไม่ได้มันมันแตะกันก็จริงครับ แต่มันไม่ชนกันนะครับ มันผ่านกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่า จริงๆ ถ้าอยู่บริเวณนี้ปูสามารถตีผมได้นะทำร้ายผมได้ สามารถทุบผมได้ แต่บังเอิญว่า ตัว พื้นที่เนี่ยบริเวณของปูเนี่ยมัน ไม่ได้ซ้อนทับกัน มันเลยไม่สามารถเช็คได้ว่า โดนตัวผมแล้วนะครับ โดนตัวตัวละครของผมแล้วนะครับ มันเลยเช็คไม่ได้นะครับ คราวนี้ทำยังไงดี ไอเดียก็คือผมจะไปสร้างไอ้กรอบแบบนี้อีกอันหนึ่งเพิ่มขึ้นมาอีกกรอบหนึ่ง ที่กว้างกว่านี้นะครับ ถ้าเกิดตัวผมเนี่ยเดินเข้ามาทับไอ้กรอบนี้ ให้ทำการตีนะครับ โอเคไหม สิ่งที่จะทำก็คือทำอย่างนี้ครับ ผมจะได้พื้นที่สักพื้นที่นึงเอาไว้เช็คเช็คในการ ว่ามีศัตรูเข้ามาแล้วจะทำการโจมตี ยกตัวอย่างเช่น ผมจะลอง add ตัวนี้นะ add แล้วก็พิมพ์ว่า area ทู ดี นะครับอยากได้ area ทู ดี เนาะเพราะว่าต้องการให้มันผ่านได้นะครับ area ทู ดี แล้วก็ add อีกอันหนึ่งคือ collision shape ทู ดี ครับ area ทู ดี ตัวนี้ผมจะตั้งชื่อมันว่า hit zone นะครับ hit zone นะครับอ่าโซนที่เอาไว้โจมตีนะครับ hit zone ครับ hit zone เสร็จแล้วอ่า collision เนี่ยผมก็จะ ตั้งเป็น shape ออกมาอ่าประมาณ สี่เหลี่ยมอ่า สังเกตนะ อันนี้คือ collision นะครับ ผมก็อาจจะวางไว้ประมาณกว้างๆหน่อยว่า ถ้าโดนมือประมาณนี้นะ นี่คือนายจะต้องโดนตีนะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าโดนประมาณนี้คือนายจะต้องโดนโจมตี อันนี้คือไอ้สี่เหลี่ยมแนวนอนนี่คือ ถ้าเกิดตัวละครทับปุ๊บก็คือต้องเสียเลือดนะครับอ่ะส่วนสี่เหลี่ยมตรงกลางนี่คือเป็นตัวแสดงขอบเขตของ body ของปูนะ ไม่มีอะไรนะครับ ผมก็กะไว้อย่างนี้นะครับอ่ะสร้างโซนขึ้นมา พอสร้างโซนเสร็จผมก็เหมือนเดิมครับไปเล่นกับ Signal เนาะซึ่ง Area ทู ดี เนี่ยมันจะมี Signal ที่ชื่อว่า body entered นะ body entered ตัวนี้เนาะทำการคลิกขวาแล้วก็ connect เข้าไปผูกกับโค้ดนะเรามีอยู่โค้ดเดียวครับ ก็ผูกเลยครับ scroll ลงมาข้างล่างเขาบอกว่าถ้าเกิด body entered ขึ้นมาก็คือให้ทำการอะไรก็ว่าไป งั้นผมลองดูก่อนนะ ผมถามว่าไอ้ body ที่ผ่านมาจากผมนี่มันชื่อว่าอะไรนะครับ ผมลองพิมพ์ดูก่อนเนาะเช็คก่อน body dot name นะครับ โอเคไหม body dot name อ่ะประมาณนี้นะครับ เซฟเนาะ run ดูตรงนี้นะครับอ่าเนี่ยจะเห็นว่ามันมีผมชนปั๊บมันบอกว่ากัปตันนะชนครับกัปตันชนนะอ่ามันบอกได้นะ มันไปชนอะไรมันบอกได้หมดเลยใช่ไหมครับอ่าตันนะชนกัปตันนะครับชนกัปตัน มันไปชนหีบมันก็บอกชนชนชื่อ node ของหีบเนาะเห็นไหมครับมันเดินชนหีบก็จะบอกชื่อนั้นชื่อนี้ โอเค แสดงว่าตัวนี้มันเช็คได้ว่าเอ้ยไอตัวชนอยู่นี่คือกัปตันตันไว้นะครับกัปตันครับงั้น ผมจะใช้ไอเดียอย่างนี้นะครับ ก็คือว่าถ้าชนแล้วรู้ว่าเป็นอะไร ผมจะส่งบอกว่า ไอ้กัปตันครับกัปตันนายช่วยลดเลือดหน่อยนะครับนายช่วยลดเลือดหน่อยหรือช่วยแสดงท่าโดนแบบโดนแบบการโจมตีหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าปูนี่สามารถเดินไปชนชนตัวอะไรได้เราสามารถตรวจสอบได้แล้วครับว่าปูสามารถเดินชนอะไรได้ชนกัปตันเนี่ยครับโอเคต่อมานะ เราก็จะไปทำในฝั่งของกัปตันครับ มาทำในฝั่งของกัปตันเนาะกัปตันก็คือคนนี้นะครับกัปตันนี่มีมีโค้ดอยู่นะครับมีโค้ดอยู่โค้ดอยู่ คราวนี้ผมจะใช้สัญญาณหรือใช้สัญญาณของกัปตันนะครับแบบว่าถ้าเกิดปูมาชนปุ๊บให้ปูเนี่ยส่งสัญญาณมาที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของกัปตัน เพื่อให้บอกกัปตันให้รู้ว่านายจะต้องทำท่าเจ็บนะนะครับ เราก็เลยมาดูที่กัปตันแล้วลองดูที่สัญญาณที่มีอยู่นะครับ ว่ามันเอาเอาอะไรมาเล่นได้บ้าง ปรากฏว่ามันเป็น signal อะไรก็ไม่รู้นะครับ เช่นวาดรูปอะไรประมาณนี้มันดูแล้วไม่เข้าใจนะครับนะเอางี้แล้วกันผมจะเขียนโค้ดเพิ่มนะครับ ในโค้ดของกัปตัน โดยสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะมีอ่า signal เพิ่ม signal ที่ผมก็คือผมสร้างขึ้นมาเองเลยนะครับ signal on hit นะครับอ่าสมมตินะ on hit นะครับกด Ctrl S save นะครับ กลับไปที่ตรง signal คุณจะเห็นว่าอะไรครับ มี signal ใหม่เพิ่มขึ้นชื่อว่า on hit นะครับ on hit ผมก็ผูก signal ใหม่ที่ผมสร้างขึ้นมานี้ เข้ากับตัวโค้ดเลย ว่าถ้าเมื่อไหร่ on hit ทำงานนะ ให้ทำการดังต่อไปนี้ทำอะไรดีครับ ให้แสดง ให้กัปตันแสดงแอนิเมชันอ่าแสดงแอนิเมชันว่าเจ็บ มีไหม ไม่มีไม่แสดงแอนิเมชันก็ได้ ให้ลองโอยก็ได้ครับ โอย print print คำว่าโอยโอยนะครับอ่าถ้าเกิด on hit ทำงานให้ปริ้นคำว่าโอยนะครับ ให้ปริ้นคำว่าโอยอ่าเดี๋ยวนะ เราจะเช็คกันก่อนว่าส่งกันยังไงนะครับเราเตรียมกัปตันแค่นี้นะ เตรียมอยู่แค่สองอย่างหนึ่งคือ สร้าง signal ให้กัปตันนะครับ ตั้งชื่ออะไรก็ตั้งเถอะให้สื่อความหมายนะครับ เมื่อสร้าง signal เสร็จปุ๊บผูก signal ที่สร้างนี้เข้ากับสคริปต์ เมื่อผูกเสร็จแล้วเราจะได้ฟังก์ชันเปล่าๆมาหนึ่งอัน เสร็จแล้วเราก็พิมพ์คำว่าโอยเข้าไปนะครับ กลับมาที่ตัวปู crabby นะครับ กลับมาที่ตัวปู crabby dot gd เนาะ เมื่อชน เมื่อชน แล้วถ้าเป็นกัปตันสมมติว่าถ้าเป็นกัปตันนะครับ อ่าเราจะเชิญกันเราเช็คก่อนนะ if body dot is in group player นะเป็นตัวที่อยู่ในกลุ่ม player นะ อ่าแล้วผมก็จะบอกว่าให้ body dot emit signal นะครับอ่านี่ทำไมตัวนี้ไม่ขึ้นให้ผม emit signal เดี๋ยวผมตัว auto ไม่ขึ้นให้ผมนะ เดี๋ยวผมขอกด online doc ดูนิดนึงนะครับอ่าจำไม่ได้นะอ่าพิมพ์นิดนึง emit signal อ่ะ search ดูก่อนนิดนึง emit signal สะกดยังไงเนาะ Emit signal แป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> จำไม่ได้จริงๆ emitted signal ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตัวช่วยไม่ขึ้นให้ผมเลยนะไม่ได้ emit signal search อันนี้เราแล้วกันนะครับ <laughs> Godot emit signal อ่ะนิดนึงจำไม่ได้นะครับชึบปึ๊บปึ๊บ อาจจะประมาณนี้แหละ emit signal นะครับ แล้วก็ใช้คำว่า on hit on hit นะครับลองดูนะพิมพ์ตามนี้นะครับ emit เหมือนจะเป็นตัวอื่นอยู่นะ ลองดูนะครับเดินชนอ่ะโอ้ยเห็นไหมครับที่ไหนโอ้ยนะขึ้นไหมเห็นไหมครับ ให้ดูตรงนี้เนาะโอ้ยชนอีกก็โอ้ยอีกนะครับโอ้ยโอ้ยอ่ะโอ้ยนะครับอ่ะแสดงชนตัวนี้ก็โอ้ยนะครับชนตัวบนล่ะตัวบนนี้ผมไปแล้วครับโอเคได้ละนะครับ เรียบร้อยนะครับโอ้ยนะแสดงว่าทำงานแล้วนะทำงานแล้วเรียบร้อยนะครับเอ่อถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนจากคำว่าโอยของตัวเป็นการแสดงท่าตาย แสดงท่าการโดนทำร้ายก็ทำได้ใช่ไหมครับ หรือถ้าเราเอาแบบสนุกสนุกกว่านั้นเช่น ตัวละครของเราอาจจะมีตัวแปรสักตัวแปรหนึ่งชื่อว่า เอช พี เนาะเป็นเลือดใช่ไหมครับ เอช พี เท่ากับสามอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าโดนฮิตเข้าไปนะครับอ่าเราก็บอกว่าอ่า เอช พี เท่ากับ เอช พี ลบหนึ่งคือลดลงหนึ่งถูกไหมครับอ่าลดหนึ่ง อ่า เอช พี ลบหนึ่ง หัก เอช พี ออกทีละหนึ่ง if เอช พี น้อยกว่าศูนย์นะ น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ให้อะไรครับ ให้บอก ครับพิมพ์เขา ใช้คำนี้แล้วกันนะ ตายแล้ว ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นปริ้นเหมือนกัน ปริ้นโอ้ยอ่ะสมมติ อ่าโอเคนะโค้ดเป็นแบบนี้นะครับ ชนหนึ่งครั้งหัก เอช พี ลงไป ลองคำว่าโอ้ย ชนอีกก็หักไปเรื่อยแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม เอช พี น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ให้คิวฟรีนะครับเอ้ยให้ให้พิมพ์คำว่าตายแล้วนะครับ ลองดูนะ ปึ๊บ ซูมประมาณนี้นะครับ ชนหนึ่งทีโอ้ยครับชนอีกทีนึงโอ้ยชนอีกทีนึงครับ ตายแล้วนะครับประมาณนี้ครับชนอีกทีครั้งนี้ตายแล้วครับไม่มีอีกแล้วครับตายแล้ว นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เราก็ไปประยุกต์เอาอันใหม่นะครับยุคประยุกต์เอาเป็นท่าเนาะเช่น แอนิเมชันที่เรามีอยู่เนี่ยมัน มีแค่ห้าท่าใช่ไหมครับ ผมอาจจะเพิ่มอีกท่าหนึ่งเป็นท่า ที่โดนโจมตียกตัวอย่างเช่น ตัวกัปตันอยู่ในนอก กัปตันโน้ตนะ กัปตันแล้วก็ ตันโน้ต without source เนาะ อ่า hit อ่าโดนโจมตีนะครับ hit สมมติผมใส่ท่า hit เข้าไป hit ไว้แบบนี้นะครับ ท่าไว้ hit hit นะครับ สิ่งที่ทำก็คือทำงี้ปึ๊บ เพราะเดี๋ยวต้องเขียนโค้ดก่อน ถ้าโดนโจมตีให้แสดงแอนิเมชันว่าให้แสดงแอนิเมชันว่า hit นะ play แล้วก็ hit ไปดูเนาะ ขึ้นไหมนะครับ อ่า ให้ดูยังไงดีอ่ะ เดินชนเนาะดูท่าแอนิเมชันเนาะ ขึ้นไหม ไม่ขึ้นเนาะไม่แสดง ไม่ฮิตแต่ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ทำไมไม่ hit Animated Sprite ทู ดี hit อืม ค้างที่ body ทู ดี on hit โชว์เป็น hit นะลองดูครับ ชึบ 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 Animated Sprite ทู ดี แต่เมื่อกี้โอ๊ยโอ๊ยอะไรมันขึ้นอยู่นะ โอ๊ยอยู่นะ โอ๊ยโอ๊ย อืม Animation Animated Sprite ทู ดี ก็ขึ้นอยู่นะครับ ชื่อว่า hit นะตัวนี้ ตัวนี้ idle hit โค้ดของตัวนี้ถ้าเกิด ตัวนี้เสร็จปั๊บให้ Animated Sprite ทู ดี play hit อืม มันไม่โชว์นะ จึ๊บ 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 ไม่ฮิตนะ ไม่มีการอัปเดตภาพให้ผมนะ อ๋อ โอเค <laughs> รู้ละ เอ่อ พอดีผมเขียนตัวนี้ทับเนาะ อืม ที่ on hit อืม พอดีมีแอนิเมชันตัวนี้ที่ผมเขียนไว้มันทับนะครับ แต่ว่าเอาเอาเป็นว่ามันทำงานอยู่นะครับ ก็คือตรงนี้แหละนะครับ ลองดูเนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าจะแก้อีกสักนิดหนึ่งนะครับ แต่เราได้ไอเดียในการที่จะทำการโจมตีให้ตัวละครแล้วนะ เช่น ตัวละครเนี่ยโดนก็โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเสร็จปุ๊บตายแล้วนะครับผมทำงี้ก็ได้ครับ kill free แล้วกันนะ kill kill free นะครับ ก็คือลบตัว player เราออกจากเกมไปเลยนะครับ kill free ไปเลยถ้าตายแล้วนะครับลองดูเนาะ ปึ๊บอ่า run ยังเอ่ย run ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้ยังเอ่ย เอาเครื่องค้าง ฮัลโหล ได้ไหม อ่ะมาแล้วนะครับปึ๊บ ปึ๊บ อะไร มี error เกิดขึ้นนะครับ อืม อ่ะ ขึ้นมาแล้วนะอ่ะ ให้ดูตรงนี้นะครับอ่ะ โดนครั้งที่หนึ่งนะครับ โอ้ยก่อนหนึ่งครั้งสองครั้งครั้งที่สามต้อง หายตัวไปเลยครับฟึบ คิวฟรีไปเลยไม่มีตัวให้บังคับครับหายไปแล้วเรียบร้อย นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นไอเดียในการ ทำตัว Enemy นะครับ ในเกม เนาะ เดี๋ยว ในครั้งหน้าเนี่ยเราจะลอง เพิ่มรายละเอียดเข้าไปอีกอีกครับตอนนี้ก็ให้ลองไปฝึกทำลองทำ Enemy ตัวอื่นคล้ายๆประมาณนี้ดู ครับ หวังว่าน่าจะเป็นแนวทางในการ เขียนตัว Enemy ได้นะครับประมาณนี้นะครับ ครับก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ